ที่กลางๆนะผมทำอ่ะ
เอาอ่านแล้วครับ
ได้
สวัสดีครับจากร้าน OKK BIKE นะครับ วันนี้ลูกค้าจะมาเอาล้อ mavic COSMIC Pro carbonSL UST นะครับ ตัวนี้เป็นขอบขนาด สี่สิบ มิลนะฮะ เป็นลายพิเศษเป็น TDF นะครับ ก็คือดูโดโดฟองทัวร์เดอฟองนะครับ สังเกตที่ขอบล้อก็จะมีลาย แล้วก็รุ่นนี้พิเศษครับคือเขาแถมยางมาให้เป็น Tubeless ด้วยนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็มีน้ำยานะครับ
น้ำยาครับ
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูว่าวิธีการอัดยางนะครับ แล้วก็ วิธี การดูดน้ำยาอัดยางยังไง เพราะว่าหลาย ๆ ท่านก็ยัง สงสัยวิธีเมื่อกี้น้องเขาถอดไปแล้วนะครับ น้องไปก็ คือถอดวาล์วให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถอดวาล์วหัวสอนเขาก็จะมีชุดอุปกรณ์นะครับ คือตัวนี้เป็นตัวถอดสอน จากตัววาล์ว Tubeless ลงออกมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวถอดสอนก็คือขันไปอย่างเงี้ยนะ วิธีการเราก็ขันอย่างนี้ ถอดอย่างนี้ถอดออกสอนออกมานะครับ ทีนี้น้องเขาจะดูดแล้วนะครับ ก็ดูดให้เต็มที่เลย ดูดให้ดูว่า น้ำยาดูดออกมาใช้งานนะครับ
เออ
อ่าทีนี้เราก็จะเอาผ้าเช็ด ซึ่งจริงๆ โดยหลักแล้วควรจะหาเช็ดชู่ดีกว่านะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นยางพารา เวลาติดผ้าแล้วมันจะติดเลยฮะ เราใช้ผ้าดูดออกมาให้สะอาดสะอ้านเช็ดเรียบร้อยนะครับ หลังจากเรา ดูดเรียบร้อยเต็มหลอดนะครับ เราก็ ก็เสียบเข้าไปนะครับ โดยวิธีการไหนก็ได้ให้น้ำยาไม่หก จริงๆแล้วตามหลักผมว่าจับตั้งก่อนนะฮะ ให้เข้าง่ายๆ น้ำยามันจะไม่หก นะครับ อ่า เสร็จแล้วปุ๊บ หลังจากนี้เราก็ใส่ให้แน่นนะฮะ ใส่แน่นๆนะครับ อัดให้แน่นปุ๊บแล้วเราจับล้อลงนะฮะประมาณเอียงประมาณสักนี่ฮะ อยู่ในระดับที่เอียงให้มันเอียงๆเวลาฉีดน้ำยาเข้าไปสักครึ่งหลอดนะครับ
นี่ฮะมี
อ่า โอเค เราจะเห็นนะฮะ
มีอีกประมาณสามสิบ
ประมาณสามข้างละสามสิบนะครับ
ข้างละ
เราไล่ฉีดนะครับ ก็จะฉีดน้ำยาเข้าไปใน ระวังน้ำยาหกนะฮะ ฉีดเข้าไปทีละนิดนะครับ เมื่อกี้ตรงนั้นหมดหลอดไหม
ไม่หมดเกือบต้องทะลุสามสิบ
อ่าประมาณนะได้แล้วพอแล้ว พอแล้ว เยอะแล้วนี่เมื่อกี้มันเต็มใช่ไหม
ไม่เต็มไม่เต็ม
อ่าตัวนี้พอแล้ว
มีประมาณ
เรายังเหลืออีกไหมในหลอดนั้นนะ
ยังเหลืออยู่
อ่า ทีนี้หลังจากฉีดนะครับ น้ำยามันเข้าไปแล้วเราก็ จับตั้งนะ ให้น้ำยามันไม่หกนะครับ ทีนี้ก็เป็นการเติมน้ำยาเสร็จในล้อหนึ่งนะครับ เราก็ดึงวาล์วออกมาได้เลย ระวังหกสักนิด โอ้โห นะครับ
รุนแรง
ก็ประมาณนี้เราก็ สามารถให้ล้อเนี่ยกลายเป็นระบบ tubeless ได้นะครับ ก็เวลานิยมใช้ก็สามารถใช้น้ำยาหลายๆยี่ห้อได้ มีในตลาดก็มีสแตน มีมาดวิก มีโทฟูมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้แต่ละแบรนด์ตามความเหมาะสมของลูกค้านะครับ
ก็จบงานด้วย
นะฮะ
ใส่หัวสอนปิดไฟ
เวลาเราเสร็จปุ๊บเราก็ใส่หัวสอนปิด แล้วก็เดี๋ยวไปเติมลมกันนะครับ วิธีการอันนี้เราก็จะใส่ต่อล้อนะครับ ซึ่ง ทางโรงงานให้มาขวดหนึ่งก็อยู่ประมาณสักหกสิบซีซีนะครับ เราก็ ใส่เข้าไปแล้วตอนนี้สามสิบนะครับ ก็ น้องไปก็เตรียมให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ เติมลมแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
คึงซะหน่อย
ฮะตอนนี้เรียบร้อยอ่ะลองลองลองไปเติมลมฮะ
เติมยาก
ถ้าไม่เติมเห็นไหมขอบล้อน้ำยาออกมาแล้วตามรูนะเห็นไหม รีบเติมลมดีกว่าออกมาแล้ว อุ้ย หลบนิดนึง ตอนนี้เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าหลังจากที่เราเติมน้ำยาเนี่ยน้ำยามันจะออกมาตามขอบไหม แต่โดยหลักแล้วน้ำยาเราก็เวลาเติมลมเราก็จับมันหงายนะครับ อันนี้เพื่อเทคนิคเพื่อให้น้ำยามันมันไปได้รูๆอ่ะเติมได้เลยครับ แล้วเราก็หมุนล้อไปเรื่อยๆอ่า นะครับ หลังจากนี้เทคนิคปุ๊บเราดันขอบล้อน้ำยาก็จะอยู่ข้างในล้อแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำให้ลูกค้าปั่นสบายแล้วก็ลดปัญหาของการที่ยางรั่ว ตอนที่เราไปปั่นข้างนอกนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากร้าน OKK Bike นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการเติมน้ำยาลงไปที่ขอบล้อ
โอเคเรียบร้อย
ที่ support ยาง tubeless นะครับ แล้วก็ยางก็ต้องเป็น tubeless ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบที่แบบว่าเราไม่ต้องใส่ยางใน ใช้ยางนอกโดยที่ไร้ยางในนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของล้อ Cosmic สามหกศูนย์ กันนะฮะว่าเสียงเป็นไง นะเป็นไงครับ เสียงหวานๆนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ จากร้าน OKK Bike นะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ